โอเคตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเป๊ะพอดีเลยทางนู้นน่าจะเป็นรถสินค้านะครับ ส่วนตอนนี้หนึ่งศูนย์แปดน่าจะมาแล้ว นะครับก็อยู่กับตัวตึงนะฮะน้องแมวของเรานี่ นะครับ ก็มีคนขอมาเนาะ ให้ถ่าย ขบวนหนึ่งศูนย์แปดถึงห้าหนึ่ง อ่ะ ไล่เรียงก่อนนะ หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ห้าสอง หนึ่งศูนย์เนี่ยถ่ายอยู่แล้วนะครับแต่จะรอขบวนห้าหนึ่งไม่ไหวอะดิ นะครับเพราะว่าถ่ายไปครบทุกขบวนแล้วนะขาดอยู่ขบวนเดียวคือห้าหนึ่ง รถไม่รู้ว่ารถเข้าล้างไหนนะฮะ ล้างสามหรือเปล่าวะ โอเคหนึ่งศูนย์แปดน่าจะมาแล้วแหละ นะครับ
โดนสามสิบลำก็ปีอยู่ตรงเนี้ย มีหนึ่งแปดโดน
โอ้ย เปิดแสงจ้ามาเลยนะฮะก็มีคนขอให้ถ่ายหนึ่งศูนย์แปดถึงห้าหนึ่งจัดให้ตามคำขอ นะครับ โอเคผมว่าใช่ว่ะเข้าล้างสาม ทำไมเข้าล้างสามอ่ะไม่เข้าใจผมงง ลีกสามขบวนหรอ บอ what what the hell me ไม่ได้ถ่ายขบวนเก้าขออภัยถ่ายไม่ทันนะครับไปดูคลิปเก่าได้โอเคล้างสามฮะ หนึ่งศูนย์แปดน่าจะมาแล้วแหละนะครับน่าจะผ่าวังกลางมาแล้ว โอเคมาแล้วฮะขบวนอะไรเนี่ยโดดดาวหรือเปล่าฮะ ปู้ ฮิฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ฮิฮิฮิปุ่มโอเคเอาสตอมทางขบวน โดดดำฮะโดดดำ โอ้ยขบวนไหนวะเนี่ย น่าจะหกสามสามนะ เอาสตอมหมายเลขอะไรฮะ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ อ่า ใช่ฮะสี่หนึ่งสี่ศูนย์ โอเค สรุปว่าเป็นรถด่วนดำหกสามสามบึงพระแม่น้ำครับเอ้ยแม่น้ำบึงพระขออภัยอันนั้นมาหกสามสี่หกสามหกขออภัยขออภัยขออภัย <laughs> โอเค เป็นหกสามสามนะครับแม่น้ำบึงพระ หนึ่งศูนย์แปดคาดการณ์ว่าน่าจะมาแล้ว ยังไม่เห็นแสงไฟเลยอ่ะ นะฮะ โอเค แล้วเข้าล้างสามไม่รู้สาเหตุนะฮะ ผมไม่รู้สาเหตุนะว่าทำไมเราเข้าล้างสามโอเคมีตั๋วหนึ่งศูนย์แปดเตรียมตัวนะฮะ ก็ขบวนนี้ก็จะเป็นรถเร็วเที่ยวสุดท้ายที่จอดชุมแสงนะฮะพอหนึ่งศูนย์แปดออกไปแล้วเนี่ยจะไม่มีรถเที่ยวล่องจอดก็คือด่วนห้าสอง หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์จะไม่จอดผ่านไปเลยนะครับหนึ่งศูนย์นี่แหละจะเป็นเที่ยวสุดท้ายที่ผ่านชุมแสงนะฮะแต่หมายถึงว่าถ้าตามตารางเนี่ยหนึ่งศูนย์แปดจะเป็นเที่ยวสุดท้ายที่จอดชุมแสงนะครับ โอเคหนึ่งศูนย์แปดผมว่าน่าจะมาแล้วแหละ นะฮะ ใช่ไหม ผมยังไม่เห็นแสงไฟเลยอะ รถเสียเวลาเหรอ ตอนนี้ห้าทุ่มห้าสิบสี่นะฮะ ถ้าตามเวลาเนี่ยยังตามเวลาอยู่ยังไม่เสียเวลาเพิ่มเนาะ โอเค รางสามก็เป็นรถสินค้าด่วนดำ Wi-Fi นะครับหกสามสามแม่น้ำก็อยู่ในกรุงเทพมหานครแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ต้นทางเนี่ยแม่น้ำปลายทางสถานีบึงพระจังหวัดพิษณุโลกก็อย่างที่บอกนะครับว่าสายเหนือเนี่ย เราจะพบบ่อยสุดก็คือขบวนนี้
ตัวตนอะไรก็ไม่รู้
นะครับนะ เนี่ยเราจะพบได้บ่อยสุดคือรถสินค้าขบวนนี้ฮะรองลงมาเนี่ยจะเป็นรถสินค้าปูนนะครับแล้วก็ตามมาด้วยรถตู้คอนเทนเนอร์ สายเหนือเนี่ยถ้าถามว่าเจออะไรบ่อยสุดระหว่างหนึ่งในสาม นูนิ้วชี้ฮะนี่เลย หกสามสาม หกสามสี่ หกสามหนึ่ง หกสามสอง หกสามเจ็ด หกสามแปด หกสามห้า หกสามหกล้วนเป็นขบวน ด่วนดำทั้งนั้นมีหกสองเก้า หกสามศูนย์ด้วยนะครับนะ แต่ผมเดาว่าเป็นหกสามสามเนาะ นะครับเพราะว่าการที่เราจะจำตารางเนี่ยว่าเฮ้ย รถสินค้ามันต้องผ่านเอ่อกี่โมงอะไรกี่โมงเนี่ยมันจำไม่ได้อะนะฮะ ยังไม่เห็นรถหนึ่งศูนย์แปดเลยเนี่ย นะครับ โอเค ไม่เป็นไรเราถ่ายด่วนดำไปก่อนก็ได้หกสามสามแม่น้ำบึงพระ นะครับ ก็ ถามว่า อีกกี่วันเนาะจะถึงวันที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผมจะทำคลิปรีวิวการเดินทางครั้งแรกของช่องผมนะฮะคือชื่อช่องว่ารถไฟไทยกับฮาร์ทบีทนะฮะ เข้าไป search ได้เลยนะครับมันจะเป็น มันจะเป็นรูปโปรไฟล์มันจะเป็นสถานีชุมแสงฮะนั่นแหละช่องผมนะครับ คนที่เข้ามาดูใหม่ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่วันที่เจ็ดอยู่นะครับยังเป็นวันที่แปดพอเที่ยงคืนไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นวันที่แปดมีนาคมเห็นไหม เห็นไหมว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากเลย นะฮะ เวลาโคตรผ่านไปเร็วเลยนะครับแป๊บๆก็กลางคืนแล้วอย่างเช่นเราตื่นมาเนี่ย ผมตื่นวันนี้ผมตื่นมาตอนตีห้าครึ่งเกือบมาถ่ายสี่ศูนย์เจ็ดไม่ทันนะ นะครับรถล่าช้ามาหกนาที นะฮะโห แบบ คือจะพูดว่าไงอ่ะพอตีห้าครึ่งใช่ไหม ดูเวลาอีกทีนึงอ่ะ ตีห้าห้าสิบอ่ะท่านผู้ชม พอดูอีกทีนึงอ้าวไอ้เหี้ยหกโมงแล้ว โห พอดูอีกสักพักหนึ่งหกโมงครึ่งแล้ว เห็นไหม เวลาโค่นผ่านไปเร็วอ่ะ ตอนนี้ยังอยู่ห้าทุ่มห้าสิบหกอยู่เลยความจริงอ่ะหนึ่งศูนย์แปดต้องมาถึงตอนห้าทุ่มห้าสิบแปดออกตอนที่คืนแปดตอนนี้ยังไม่เห็นแสงไฟเลย ไม่เอานะเว้ยหัวจากเสียนะมึงไม่เอานะ ไม่เอานะให้ถ่ายโดดนำขบวนเดียวฟรีๆเนี่ยไม่คุ้มเลยนะฮะไม่คุ้มเลยจริงๆนะฮะ อยากนั่งอยู่เหมือนกันนะหนึ่งศูนย์แปดมีคนขอให้นั่งนะฮะก็ตอนแรกที่ โหวตอะ ผลปรากฏว่าผลโหวตเนี่ยเป็นหนึ่งศูนย์แปดมากกว่าหนึ่งหนึ่งสองและหนึ่งศูนย์สองอีกแต่ไปไปมาๆไปคุยกับย่ามาว่าวันที่สิบสองเมษายนเนี่ยจะเดินทางรถธรรมดาแทนไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า <coughs> เพราะว่าบ้านผมอ่ะเขาไม่ค่อยได้ตามใจหรอก นะครับเขาไม่ตามใจผมเลยนะฮะ ต้องรอให้ผมจบม หกก่อนอ่ะผมถึงจะเป็นอิสระผมจะไปไหนก็ได้นะครับนั่งจากชุมแสงไปลงกรุงเทพอภิวัตรแล้วย้อนมาลงชุมแสงยังได้เลย นะฮะ บางทีก็นั่งจากชุมแสงไปเชียงใหม่แล้วก็ลงมาชุมแสงอย่างเงี้ย บางทีก็ตีตั๋วแบบเชียงใหม่กรุงเทพอภิวัตรลากยาวไปเลย นี่คือ ตอนจบม หกนะฮะที่อยากทำ นะฮะอยากนั่งหลายขบวนมากนะครับ นั่งบ่อยสุดเนี่ยเป็นรถธรรมดาสองหนึ่งสองตะพานหินกรุงเทพหัวลำโพง นั่งมาตั้งแต่สมัยเด็ก ประมาณห้าหกขวบอะ นั่งไปกรุงเทพอะตอนนั้นยังไม่มีแบบ ตอนนั้นสถานีกรุงเทพอภิวัตรยังไม่เสร็จไงนะครับก็ไปลงสามเสนเพราะว่าบ้านญาติพี่สาวผมอยู่ที่นู่น ก็แล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยเหมือนเขาให้ย้าย ย้ายไปอยู่ตรงคลองสองจังหวัดปทุมธานีก็เลยจากก็เลยเปลี่ยนก็เลยเปลี่ยนจากสามที่เคยลงสามเสนเนี่ยไปลงรังสิตแทน นะครับ ก็ตอนนี้ทุกอย่างมันได้เปลี่ยนไปหมดแล้ว นะฮะก็เชื่อว่ารถเข้ากรุงเทพเนี่ยจะไม่มีนะมีรถธรรมดารถชานเมืองยังเข้าอยู่รถนำเที่ยวก็ยังเข้าอยู่นะฮะ <coughs> โอเค หนึ่งศูนย์แปดกูไปไหนเนี่ยโอเคเพิ่งเห็นแสงเพิ่งเห็นแสงไฟ เพิ่งเห็นแสงไฟเล็กๆนะฮะแสงไฟเล็กๆตอนนี้เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหห้าทุ่มห้าสิบเก้าแล้วความจริงเราต้องมาถึงตอนห้าทุ่มห้าสิบแปดและออกตอนเที่ยงคืนแปดในทางกลับกันถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งสองมาถึงตอนห้าโมงสี่สิบแปดออกตอนเที่ยงสามนาทีเห็นไหม เห็นไหมถึงเวลาเหมือนกันนะแต่ต่างแค่ช่วงไงอันนั้นมันเป็นช่วงวันนี้มันช่วงคืน ตอนออกอ่ะมันมันออกเที่ยงสามช่วงกลางวันน่ะแต่ถ้าเป็นกลางคืนออกเที่ยงแปดเห็นไหมมันต่างกัน หนึ่งหนึ่งสองตอนเป็นหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจอดนานสิบห้านาที ถ้าเป็นหนึ่งศูนย์แปดกลางคืนเนี่ยจะจอดนานหน่อยประมาณสิบนาทีนะครับ อะไรวะเนี่ยวันนี้ มีคนขอให้ถ่ายมาแต่ได้โดดดำมาแทน ไม่ <laughs> เป็นไรเนาะรถสินค้าเราก็ถ่ายไป โอเคเห็นแสงไฟแล้วเล็กๆเห็นแสงไฟเล็กๆนะฮะอยู่ทางนู้นแล้วนะครับสายตาผมดีนะฮะไม่ได้สายตาสั้นสายตายาวมองทะลุนู่นยังได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่า
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารมีความประสงค์เดินทางไปกับรถเร็วเที่ยวล่องที่หนึ่งศูนย์แปด
ครับ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยไปยังสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ฮิฮิฮิปุ่ม
มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอกันในสถานีชานชาลาที่หนึ่งครับ
อ้าวเรียบร้อย เข้ารางหนึ่งฮะ แต่ทำไมด่วนดำหกสามสามเข้ารางสามก็ไม่รู้ นะครับน่าจะน่าจะเป็นการสื่อสารกันผิดพลาดเล็กน้อย ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนเป๊ะเลย เที่ยงคืนในเวลาวันเกิดเปิดผับเอาให้บ้องดูดบ้องให้ระเบิดไม่ใช่นะเรามาถ่ายรถไฟกัน <coughs> โอเคหนึ่งศูนย์แปดมาแล้วนะครับ โอ้ยทำไมมันนานเยี่ยงนี้ ตอนนี้อัดคลิปไปได้สิบกว่าแล้วใช้เวลาลงนานมาก นะฮะ
เหลือแล้วฟีฟ่าโทรหาไปแล้วให้เตะบอลโลก
ก็ ก็วันก่อนวันที่เท่าไหร่วะนะครับวันนี้วันที่แปดมีนาคมแล้วเนาะ วันก่อนฮะ แมนยูเอาชนะลิเวอร์พูลได้ฮะเป็นไง เจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับ แมนยูอ่ะเจ็ดต่อศูนย์อ่ะ ชนะลิเวอร์พูลอ่ะเอ้ยหรือลิเวอร์พูลวะ ไม่แน่ใจ
บาร์เซโลนาอะไรวะ ล่าสุดที่บอลโลก
ไม่เอานะมากวนตีนบอกว่าลิเวอร์พูลใต้ตีนแมนยูใต้ตีนไม่ใช่นะ โอเค โอเคหนึ่งศูนย์แปดมาแล้วฮะ แสงไฟอยู่ทางนู้นนะครับนะก็ใช้ชุดของขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่งนั่นแหละครับทำแต่แค่เพิ่มตู้ของพนักงานมาหนึ่งตู้แล้วก็รถนอนมาอีกสองตู้แค่นั้นเองนะฮะแต่จริงๆแล้วมันก็คือชุดของหนึ่งหนึ่งหนึ่งนั่นแหละ นะครับเอาง่ายๆนะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งมันก็คือหนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์เจ็ดมันก็คือหนึ่งหนึ่งสองแค่นี้เอง จำง่ายๆฮะแค่สลับเลขกันเฉยๆสลับเวลาเฉยๆ นะฮะ ดูดอีกทีผมไปอยู่ที่เลบานอนซะแล้ว ไม่ใช่ดูดกัญชานะฮะหมายถึงว่าแบบดูดโค้กอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ใช่พวกยาคูอะไรนะดูดโค้กแล้วแบบมันลอยอ่ะ ไม่ได้ใส่กัญชาอะไรลงไปนะ กินโค้กแล้วแบบรู้สึกมันลอยสดชื่น ลอยไปถึงอวกาศบนดวงจันทร์อ่ะ ผมไม่กินเหล้านะ บอกก่อนผมหัดดิบเลยจะไม่กินเหล้าเด็ดขาดจะกินจะกินของที่ไม่มึนเมากินโค้กได้มันมีมันไม่เป็นของมึนเมาจะกินโค้กสไปซ์ คาฟิเลตโต โอเคแสงไฟมาแล้วฮะหนึ่งศูนย์แปดเด่นชัยกรุงเทพอภิวัตร ก็ถ้าตามเวลานะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงเสียงรถมันแทรก นี่แหละชุมแสงเสน่ห์ของชุมแสงนะ ถ้ากลางคืนเงียบมันจะมีเสียงดังก็เห็นไหมฮะเมื่อกี้รถเสียงดังแมน มาแล้ว โอเค ต่อ หนึ่งศูนย์แปดเนี่ยถ้าตามเวลานะฮะ ตอนไปถึงกรุงเทพเนี่ยไปถึงประมาณตีห้าตรงแต่พอมาเปลี่ยนไปกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยย้ายไปอยู่ที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยรถจะไปถึงสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ตอนตีสี่ครึ่งนะครับ แต่ดูทรงรถเสียเวลาแน่นอนเลยนะครับ ทุกขบวนอะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งศูนย์แปด ห้าสอง หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ล้วนเสียเวลาหมด นะครับเสียเวลาเพราะอะไรล่ะเพราะว่าไปล้อลีก อ่ะ ขบวนเก้าเนี่ยไปแล้วนะครับ ไปลีกหนึ่งศูนย์แปดแล้วแล้วก็ไปลีกห้าสองหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์อีกนะฮะไปลีกหนึ่งศูนย์สองอีกเดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้า แต่หนึ่งศูนย์แปด ห้าสอง หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์เนี่ย ไปลีกหนึ่งสาม อ่ะเอาง่ายๆเออหนึ่งศูนย์แปดเนี่ยไปเจอหนึ่งสามก่อนเลยหนึ่งศูนย์เจ็ด ห้าหนึ่ง บางทีมันอาจมีรถสินค้าด้วยนะครับมันก็อาจจะมีการจอดรอทางบ้าง เชื่อไหมตามเวลาหนึ่งศูนย์แปดไปถึงตีสี่ครึ่งก็จริง แต่บางเวลานะเว้ย ไม่ใช่บางเวลาขอไปบางวันไปถึงตีห้าตรง ไม่ก็ตีห้าห้าสิบอย่างเงี้ย เห็นไหม มันไปล่าช้าตรงแบบ แถวแถวลพบุรีอะนะครับเพราะว่าช่วงลพบุรีปากน้ำโพเขามีการก่อสร้างรถไฟรางคู่อยู่ไงบางทีก็อาจจะเป็นทางเบี่ยงเนาะ นะครับเสียเวลาเพิ่มเนาะนะครับ นะทุกขบวนเลยอ่ะหนึ่งศูนย์แปด ห้าสอง หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ล้วนเสียเวลาหมด ชุมแสงเนี่ยเออยังตามเวลานะ พอจากนครสวรรค์ไปปั๊บโอ้โหล่าช้าบานเลยทีนี้ โอเคหนึ่งศูนย์แปดมาแล้วฮะแสงไฟมาแล้วมีตั๋วเตรียมตัวเลย ถ้าผมมีตั๋วเนี่ยผมคงไม่ใส่ชุดนอนหรอกนะครับผมคงจะยืนรอถ่ายอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นรถไปถ่ายแล้วแต่ผมใส่ชุดนอนไง บ้านผมอยู่แค่เนี้ย นะครับตรงตะติทำป้ายเนี่ยถ้าใครรู้จักนะนะครับบ้านผมอยู่แค่นั้นเองเข้าไปที่เดียวเองฮะสังเกตง่ายๆเนาะบ้านผมจะเป็นศาลพระภูมิสีเหลืองให้สังเกตแค่ศาลพระภูมิสีเหลืองก็พอนะครับนั่นแหละคือบ้านผม เวลาเดินมาจะไปกรุงเทพเนี่ยก็เดินมาได้สบายมาก ไม่กี่กิโลเอง มีตั๋วหนึ่งศูนย์แปดเตรียมตัวนะ โอเค นี่ก็เป็นรถเร็วเที่ยวสุดท้ายที่จอดชุมแสงในค่ำคืนนี้ วันนี้ก็วันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วเห็นไหมเวลาผ่านไปโคตรเร็วเลย สงสัยจังเลยเฮ้ยมึงอัดคลิปทำไมวะอัดคลิปไปลง YouTube ครับ อยากถ่ายลง YouTube ลงเลยไม่ว่านะครับเพราะว่าคนไทยก็ทำเหมือนกันไม่ใช่ต่างประเทศเขาทำนะแบบถ่ายรถไฟแล้วลง YouTube อ่ะคนไทยเราก็ทำเหมือนกัน นะครับนะ ถ่ายรถไฟถามว่าถ่ายไปเพื่ออะไร หลายคนถาม ถ่ายเพื่อเป็นการโปรโมทรถไฟให้คนหันมาเดินทางรถไฟมากขึ้น บางทีก็เป็นตู้โดยสารใหม่อย่างเงี้ยหัวจักรรุ่นใหม่อย่างเงี้ย นะฮะก็เป็นการโปรโมทไปเนาะ นี่คือจุดประสงค์หลักในการลงคลิปรถไฟในช่อง YouTube ถามว่ามันได้กำไรไหมได้นะครับได้ เราอาจจะยังเป็นมือใหม่อยู่ไม่ได้มือชำนาญอย่างผมเนี่ยเป็นมือใหม่อยู่ยังไม่ได้มือชำนาญมากตอนนี้ผู้ติดตามก็ประมาณห้าร้อยห้าสิบเก้าคนแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็ถ่ายแนวตั้งนะครับ พอมาตอนนี้ก็ถ่ายแนวนอนเออออพอมาตอนนี้ก็ถ่ายแนวนอนขออภัย พอดีว่าฝึกต่อยมวยหนักไปหน่อยโอเค มาแล้วฮะหนึ่งศูนย์แปดเด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์ รถเร็วที่สุดท้ายฮะ มีตั๋วเตรียมตัวนะฮะหนึ่งศูนย์แปดมาแล้วครับ โอเค แปดหมื่นหกพันสี่ร้อยวินาทีคิดทิ้งทิ้งเธอทุกทีเธอไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าเดเธอไม่รู้ไม่รู้รู้ว่าเดไม่รู้ว่าเด โอเคมาแล้วฮะหนึ่งศูนย์แปดเด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์รถเร็วที่สุดท้ายที่จอดชุมแสงฮะเที่ยวล่องนะครับ หลังจากนั้นไม่มีแล้วโอเคเอาสตอมหมายเลขอะไรฮะ หมายเลขอะไรอ่ะ <laughs> ใช้หัวเดียวกันนะฮะ สี่สี่ศูนย์เก้าฮะ มีตั๋วเตรียมตัวเลยนะฮะ
โปรดทราบที่หนึ่งศูนย์แปด
อ่า นี่ก็เป็นในส่วนของรถเร็วหนึ่งศูนย์แปดนะครับ
แปด ผู้โดยสารมีกำหนด
โอ้โห
หนึ่งศูนย์แปด
เกือบตามเวลา
โปรดเดินออกสิ่งของและของ
นะฮะ เกือบตามเวลา
ท่านดาวน์โหลดจาก
ย้ำนะว่าเกือบตามเวลา
การ จากโดยจะได้ชานชาลาที่หนึ่งไปรถเร็วเที่ยวรอบ
อยู่คันไหนไปขึ้นคันนั้นเลยครับ
แปด แล้วส่งให้ยังสถานีเดินไปไปยัง
หนึ่งศูนย์แปดนะครับ เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์
กรุงเทพอภิวัฒน์
ตอนนี้เที่ยงคืนเจ็ดนาทีนะครับยังตามเวลาอยู่ต่อตอนที่คืนแปด
ตาม
อ่า พนักงานขึ้นไปหนึ่งคนนะครับ โอเค
ออกจากสถานีชุมแสงไป
เที่ยงคืนแปดแล้วจะตามเวลาหรือไม่
บริการส่งผู้โดยสาร
รถจะไปจอดที่สถานี
ปากน้ำโพ
ป่าน้ำโพนครสวรรค์
นครสวรรค์
บ้านตาคี
บ้านตาคลี
ลพบุรี
และชุมทางบ้านจระเข้
<coughs> ชุมทางบ้านภาชี อยุธยารังสิตดอนเมืองและสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ฮะ โอเค โอเค เที่ยงคืนแปดนะฮะ จะตามเวลาหรือไม่เนี่ย โอเค รางรางสามก็เป็นหกสามสามนะครับที่กำลังออก โอเคมีคนขอมาให้ถ่ายก็จัดให้ฮะ ปุ่ม เที่ยงคืนเก้าช้าเพิ่มหนึ่งนาที จอดรอสัญญาณไฟด้วย โอเค มันก็คือชุดของหนึ่งหนึ่งนั่นแหละครับแต่แค่เพิ่มตู้พนักงานมาอีกหนึ่งตู้แล้วก็รถน้องสองคันแค่นั้นเอง ครับ โอเคช้าเพิ่มแค่หนึ่งนาทีครับ จอดรอผู้โดยสารด้วย จอดรอสัญญาด้วยแค่หนึ่งนาทีเองไม่เร็วเลย ถือว่าก็เกือบตามเวลาอยู่เหมือนกันนะฮะ จะตามเวลาหรือเพิ่มหนึ่งนาทีเนี่ยเดี๋ยวบอกเลย นะครับ โอเค โอ้ยคนเยอะมากเลย อ๋อมีคนตีตั๋วแน่เลย ใช่ป่าวะ อ๋อ อ๋อมีคนมีคนลงนะครับมีคนลง ตอนนี้เที่ยงคืนสิบ สงสัยเขาเมาสงสัยเขาเมากัน นะครับสงสัยเล่นเป็นเด็กไม่เป็นไรปล่อยเขาไปนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร เหตุการณ์ให้มันผ่านไปไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ปล่อยเลยไม่ต้องไปยุ่งนะครับ โอเคไปสวยงามหนึ่งศูนย์แปดเด็กชายกรุงเทพอภิวัฒน์ โดดมาแบบไม่มีเหตุผลน่ะ นะครับอันตรายมากเลย นะ การที่คุณกระโดดลงมาจากรถไฟตอนที่รถออกเนี่ยมันน่าอันตรายมาก อย่าหาทำโอเคบาย